กราบสวัสดีผู้สูงอายุประธานชมรมและสมาชิกที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ผมรู้สึกอบอุ่นและยินดีมาก ที่เห็นท่านมากันพร้อมหน้าและต่างยิ้มแย้มแจ่มใส กันทุกคน ในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ทางชมรมวันอาทิตย์มิตรสัมพันธ์นครศรีธรรมราช จัดให้มีการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ ที่เคารพนับถือในชมรม ซึ่งมีหลายท่านด้วยกัน สงกรานต์เป็นประเพณีส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ของไทย ซึ่งสืบทอดกันมาแต่โบราณ การจัดงานรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุในครั้งนี้ เพื่อวัตถุประสงค์ สี่ ประการคือ หนึ่ง เพื่อแสดงความเคารพรักนับถือห่วงใย และให้กำลังใจผู้สูงอายุในชมรมของเรา ให้ท่าน มีขวัญและกำลังใจที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป เพื่อเป็นร่มโพร่มไทรคอยให้คำแนะนำแก่พวก ลูกหลานในการทำมาหาเลี้ยงชีพ สอง ขอให้ลูกหลาน ได้ขอขมาลาโทษที่ได้ล่วงเกินผู้สูงอายุ และขอพรจากท่าน เพื่อให้บังเกิดสิริมงคลแก่ชีวิตของตน ในวันสงกรานต์หรือวันใหม่ตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และตลอดตลอดไป สาม เพื่อให้ลูกหลานในชมรมของเราได้มีโอกาสพบปะพูดคุยสนุกสนาน ร่วมรดน้ำในวันสงกรานต์อันเป็นการสร้างความรัก ความผูกพันระหว่างคนในชมรมของเราให้อยู่ร่วมกันอย่างโศกสุข สี่ เพื่ออนุรักษ์สืบสานประเพณีสงกรานต์ในวันปีใหม่ของไทย ให้คงอยู่สืบไปขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้โปรดดลบันดาล ประทานพรให้ผู้สูงอายุ ของชมรม และสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านมีพลานามัยแข็งแรง อายุยืนยาว สุขสันต์หรรษาตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทุกท่านเชิญ สวัสดีครับ
มองเห็นพวกเรามา มาร่วมเล่นสงกรานต์เหมือนเมื่อครั้ง โบราณร่วมส่งน้ำทำบุญ พี่เดินเด้อเด้อหวังเมื่อเจอแม่คุณ อาศัย ร่วมบุญร่วมรักษา ประเพณี เสื้อแดงเดินเดี่ยวแต่เสื้อเขียวเดินคู่เสื้อสีชมพูนั่นก็ดูเข้าที คนโน้นข้าวพองแต่เจ้าของคงจะมี มองหา คนดีอ้อคนดีของพี่ก็มา มีผู้หนุ่มผู้สาว มีผู้เฒ่าผู้แก่ร่วมขบวนแห่นแห่ร่วมรำร้องเฮฮาวันดีคืนดีฟ้าท่านมีเมตตาสวรรค์เชิญมาร่าเริงบันเทิงใจ ชิงชับ กรับมงมองเท่งมองยั่วยวนพี่ตามมาด่วนด่วนเสียจนตกกระได หกล้มจมความน้ำตำก็ไม่เป็นไรน้องไม่ยอมยิ้มให้เจ็บหัวใจกว่าน้ำตำ มีผู้หนุ่มผู้สาว มีผู้เฒ่าผู้แก่ร่วมขบวนแห่นแห่ร่วมรำร้องเฮฮา วันดีคืนดีฟ้าท่านมีเมตตา สวรรค์เชิญมาร่าเริงบันเทิงใจ ชิงชับกลับมงมองแทงมองยั่วยวนพี่ตามมาด่วนด่วนเสียจนตกกระได หกล้ม จมความน้ำตำก็ไม่เป็นไรน้องไม่ยอมยิ้มให้เจ็บหัวใจกว่าน้ำตำ